โอ้ยสิง ไม่มาเร็ว เดี๋ยว นี่ก่อน เดี๋ยว มาเร็ว Hitachi สี่ห้าหนึ่งเจ็ดโอ้ยสี่ห้าหนึ่งศูนย์ Hitachi สี่ห้า หนึ่งศูนย์ Hitachi สี่ห้าหนึ่งศูนย์ Hitachi สี่ห้าหนึ่งศูนย์ เร็ว เร็วมัน โอ้ Hitachi สี่ห้าหนึ่งศูนย์
ดังอภิวัตรกรุงเทพอภิวัตรดัง บายบายเร็วบายบายเร็วบายบาย
บายบาย บายบาย บายบาย
ไม่ว่าว่าอะไรเรียกว่าเรียกไปตาม
ไป ไป เร็ว